สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เรามาเจอกันในคลิปที่2เนาะเพราะวันนี้เราครูบอกแล้วว่าเราจะเรียน2เรื่องนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการกระจายไม่ได้ยากเลยลูกการกระจายนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการกระจายที่ครูบอกว่าไม่ยากนะมันง่าย อย่างไง นักเรียนดูนักเรียนจำได้ไหมคะลูกว่า ไอ้ไม้เนี่ย1มัดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก10ใช่ไหมคะมัด1ไม้มีค่าเท่ากับ10ครูมีกี่มัดล่ะเรามานับกันถ้า1มัดนักเรียนนับตามครูว่า10 20แบบนี้เลยนะอ่ะ ไปพร้อมๆกันค่ะ10 20แสดงว่า ไม้2มัดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกมีค่าเท่ากับ20อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ว่าฝั่งนี้เป็นหลักหน่วยแล้ว นะคะว่ามีไม้ทั้งหมดกี่อันนับพร้อมกันนะคะ1 2 3 4มีไม้ทั้งหมด4อันนะคะคือ4หน่วยเราเอา2 10 2 10กับ2 10กับ4หน่วยมารวมกันได้เท่ากับ24เป็นจำนวนหลัก2หลักอ่ะมาดูต่อนะคะ2หลักเท่ากับ24เราจะมาเขียนนะคะในรูปการกระจายก่อน2อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ20 4อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ4ดังนั้น24เท่ากับ20บวกด้วย4เห็นไหมคะไม่ยากเลยนี่คะนี่คือทบทวนนะคะทบทวนจากของป.2 ก่อนหลัก10อ่ะมาดูต่อ ไปค่ะ มาดูต่อไปเป็นตารางร้อยแล้วเดี๋ยวเรานับ100 200 300แบบนี้เลยนะลูกเพราะว่า1แผ่นมีค่าเท่ากับ100จำกันได้ไหมนับพร้อมกันค่ะ100 200 300มีค่าเท่ากับ300 300กับกี่สิบลูกอันนี้เราเรียกว่าตารางแท่ง10ใช่ไหมคะแท่ง10 1แท่งมีค่าเท่ากับ10นับพร้อมกันนะคะ10 20 30 40 50 60แสดงว่ามี60ตอนนี้เรามี300กับ60แล้วนะแล้วมาดูหลักหน่วยกันว่ามีกี่อันนะคะนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8มีเท่าไหร่คะมีเท่ากับ8หน่วยฉะนั้นเราได้เท่ากับ300กับ60กับ8หน่วยรวมกันเป็น 368 เป็นจำนวน 3 หลักนะคะเป็นจำนวน 3 หลักนักเรียนดูครูจะแยกให้3อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ300 6อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ60 8อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ8ดังนั้น368เขียนในรูปการกระจายได้เท่ากับ300บวก60บวก8นะเห็นไหมคะง่ายมากเลยอ่ะมาดูต่อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าที่โจทย์เขาบอกว่ารูปทั้งหมดเนี้ยรวมกันเนี่ยได้ 2,403 จริงหรือไม่จริงอ่ะนักเรียนจำได้ไหมคะครูบอกว่าถ้าเราเอาตารางร้อยมารวมกัน10อันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย มันต้องมีค่าเท่ากับ 1,000 ใช่ไหมคะทีนี้เราก็เลยมานับกันดูว่าไอ้กล่องตัวเนี้ย กล่องเนี้ยรวมกันเป็นกี่พันนับพร้อมกันนะคะ อ่ะนับพร้อมกันนะคะค่ะ 1,000 2,000 เห็นไหมคะมีค่าเท่ากับ 2,000 มาดูว่ากับกี่ร้อย100 200 300 400 2,000 กับ 400 มาดูว่ากี่กับกี่สิบเอ้าแท่ง10หายไปไหนล่ะถ้าไม่มีแท่ง10แสดงว่า เป็น0 10อ่ะมารับดับหน่วยกันนะคะ1 2 3เท่ากับ3หน่วยเห็นไหมคะแสดงว่าแท่งรูปภาพทั้งหมดนี้รวมกันได้ 2,403 เท่ากับเป็นจริงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ2อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 2,000 4อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ400 0อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ0 3อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ3ดังนั้นเรามาเขียนในรูปการกระจายของ 2,403 ได้เท่ากับ 2,000 บวก400 บวก0และก็บวก3เห็นไหมคะไม่ยากเลย อ่ะมาดูกันต่อ จำได้ไหมคะแท่งนี้เราจะใส่กระดุมลงไปใช่ไหมลูกอ่ะมาดูกัน นับพร้อมกันนะคะ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 มีค่าเท่ากับ 6,000 มาดูว่ากับกี่ร้อย100 200 300 300มี 6,000 กับ 300มีกี่สิบคะ10มี1 10 6,000 กับ 300 กับ1 10มาดูหลักหน่วยค่ะ1 2 3 4มีค่าเท่ากับ 6,000 กับ 300 กับ1 10 กับ 4 หน่วยรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ 6,314 ซึ่งเป็นจำนวน4หลักเรามาดูกันค่ะมาดูตัวแรกก่อนคือ6 6อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 6,000 3อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 300 1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ10 4อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหน่วยนะคะเขียนในรูปการกระจายได้ก็คือ นะคะ 6,000 บวก 300 บวก 10 และก็บวก 4 เห็นไหมคะมาดูอันต่อ ไปกัน เป็นกระดุมเหมือนเดิมดูนะคะนับกันค่ะ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 50,000เห็นไหมคะ 50,000 50,000กับ กี่พันมาดูกัน 0 พันแสดงว่าไม่มีกระดุมอยู่ในแท่งไม้ หลักพันมาดูกันค่ะว่ากับกี่ร้อย100 200 300นะคะ 50,000 กับ 0,000 กับ 300มาดูว่ากับกี่สิบ0 10ค่ะไม่มี0ไม่มีกระดุมใส่เอามาดูหน่วยค่ะ1 2ตอนนี้มี 50,000 กับ 0,000 กับ 300 กับ0 10แล้วก็กับ2หน่วยมาแยกค่าประจำหลักกันค่ะ ได้เท่ากับ 50,302 เป็นเลข5หลักนะคะ5อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 50,000 0อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ0 0อยู่ในหลักอะไรก็ตามก็มีค่าเท่ากับ0นะลูกนะ คะ3อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ300 0อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ0 2อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ2เขียนในรูปการกระจายได้ก็คือ 50,000 บวก0บวก300บวก0และก็บวก2เห็นไหมคะไม่ยากเลย อ่ะมาดูกันต่อ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายอ่ะมีแท่งเหมือนเดิมนักเรียนนับพร้อมๆกัน 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 70,000กับกี่สิบกับกี่พันคะ0,000เหมือนเดิมกับกี่ร้อยคะ100 200 300 400 500นะ70,000กับ0,000กับ500กับกี่สิบลูก10 20 70,000กับ0,000กับ500กับ20และกับกี่หน่วยคะ1 1หน่วยรวมได้เท่ากับ 70,521 เป็นจำนวน5หลักเรามาแยกค่าประจำหลักกันนะคะ7อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 70,000 0อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ0 5อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ500 2อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ20 1อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ1เขียนในรูปการกระจายได้ดังนี้ 70,000บวก0บวก500บวก20บวก1อ่ะมาดู เรามาต่อกันเนาะมาดูตัวนี้นะคะว่านับยังไงนะคะเขามีมาให้แล้วว่า4หน่วยด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูว่ากระดุมเนี่ยตรงนี้จะมี4เม็ดจริงไหมนะคะอ่ะเริ่มนับนะคะ 10,000 20,000 30,000ตอนนี้มี 30,000กับกี่พันคะ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000ตอนนี้มี 7,000กับกี่ร้อยคะ100 200 300 400 500กับกี่สิบคะ10 20 30 40 50 60กับกี่หน่วยเขาบอกว่ากลับ4หน่วยจริงไหมไปดูกัน1 2 3 4จริงด้วยฉะนั้นทั้งหมดนี้รวมกันได้ 37,564 เป็นจำนวน5หลักมาดูแยกค่าประจำหลักกันนะคะ3อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 30,000 7อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 7,000 5อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ500 6อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ60 4อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ4รวมแล้วได้เท่ากับ 37,564 เขียนในรูปการกระจายได้ดังนี้คือ 30,000 บวก 7,000 บวก 500 บวก 60 และก็บวก 4ยากไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก มาดูต่อ การเขียนนักเรียนดูนะคะการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายนะคะเป็นการแสดงถึงในรูปการบวกของค่าเลขโดดในแต่ละหลักอันนี้คือความหมายของการกระจายนะลูก มาดูตัวอย่างใบงาน ครูจะมีโจทย์มาให้ข้างหน้าครูมีโจทย์ให้ข้างหน้าเลยคือ 37,968 ให้นักเรียนเขียนในรูปการกระจายค่ะแบบที่1คือ นะคะคือ 3,000 บวก700 บวก900 บวก60 แล้วก็บวก8แบบนี้เลยนะลูกมาดูต่อข้อที่2 98,302 ก็คือเลข 90,000 บวก 8,000 บวก300นักเรียนเห็นหลัก10ไหมลูกเป็นเลข0เราใส่เลข0ตัวเดียวเลยพอบวก0แล้วก็บวก2ง่ายไหมง่ายมากอันที่2ครูให้นักเรียนระบายสี ระบายสีให้ตรงกับโจทย์ที่ครูกำหนดให้เช่นข้อ1โจทย์ครูบอกว่า 70,000 บวก 4,000 บวก500 บวก40 บวก1ข้อไหนถูกให้นักเรียน ระบายสีเห็นไหมอย่างเงี้ย ให้ในช่องที่มันเป็นสีขาวๆให้เกิดสีเหมือนที่ครูทำเห็นไหมคะหรือครูให้ไป 93,783 แยกออกมาเป็นอะไรดีคะ มาดูข้อที่ถูกอย่างเงี้ยค่ะเป็น 90,000 กับ 3,000 กับ 700 กับ 80 กับ 3 ข้อไหนถูกให้ระบายสีระบายอ่อนๆนะลูกไม่ต้องทับตัวหนังสือก็ได้นะคะข้อนี้นะคะ อ้าวจบแล้วแล้วเราจะเจอกัน นะคะจบแล้วแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์หน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันบ๊ายบายค่ะคิดถึงเด็กๆนะคะ